โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นหนังสือพี่เปียกนะครับแล้วก็
ครับ
อ่านเมปตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยอดอ่านหนังสืออีบุ๊กมันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาจริงๆในไทยอะครับโตโตโตขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ เนี่ยเดี๋ยวพูดตรงๆเดี๋ยวงานหนังสือสัปดาห์หนังสือเนี่ยพี่จะไปซื้อไอ้อีบุ๊กมาลองเล่นดู ไอ้ตัวที่อ่านอ่ะที่อ่านเห็นว่า
ครับ เดี๋ยวรอสัปดาห์หนังสือแล้วมันจะมีที่เหมาะกับเรานะครับ
เออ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 เดี๋ยวจะลองดู
โตขึ้นเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวจะแวะไปดูหน่อย
แล้วก็เทคโนโลยีe-ink มันก็ถูกลงเรื่อยๆครับผมก็ว่าจะหาดูสักอันหนึ่งครับ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเพจผมนะครับทั่วไปครับ วันนี้หัวข้อของเราก็คือ ทุก price pattern นะครับมันจะมี สมมุติว่าเป็น price pattern ใหญ่ครับ แบบนี้ครับ จริงๆแล้วแต่ละอันเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิด price pattern เล็กใน price pattern ใหญ่มันจะมีอยู่ครับ เป็นแบบนี้ครับ
อืม
แบบนี้ครับ มันก็จะเป็น เส้นองศา A นี่นะครับแล้วก็เส้นองศา B ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ วันนี้เรา จะเอาให้ดูด้วยครับว่าเซตอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใส่ตัวอิชิโมกุเข้าไปครับ เลยไม่แปลกว่าวันนี้เขาจะพักนิดนึง
อืม
สำหรับ SET Index ครับ
อืมอืม
แล้วก็ใส่ อีกตัวหนึ่ง ITCP นะครับ โอเค ทีนี้เราดูเซต ก็องศาที่ลากครับก็ต้องผ่านตัว MACD ด้วยนะครับเวลาลากองศา อันนี้เราลากกันมานานแล้วครับสำหรับองศานี้ครับ นี่ครับที่เราเจอครับ องศานี้ แบบนี้ ที่เราคุยกันว่าเขาพยายามถึง3ครั้งนะครับ สำหรับองศานี้ครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตผมครับ ITCP ผมใช้มาบ่อยแล้วแบบผมว่าเอ๊ะทำไมเส้นมันอยู่ข้างบนนี้นะครับผมเลยเข้ามาดูจริงๆด้วยครับ มันต้องเป็น close นะครับนี่ ตะกี้มันไปเป็นค่าของอิชิโมกุ ต้องเอาค่า close มา อันนี้ที่เราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับว่าก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้อดทนรอนะครับที่มันทะลุขึ้นมา ที่มันทะลุขึ้นมาแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีอีกองศาหนึ่งครับ องศาเมื่อไหร่ที่เราเจอตัว Divergence เนี่ยให้รีบล็อกองศาไว้ครับ แล้วองศานั้นน่ะมันจะสามารถ ใช้ในอนาคตได้ครับ อย่างเช่นองศานี้นะครับที่ต่อยอดไปในอนาคตครับ นี่ครับ ซึ่งเราก็ลากกันมานานนะครับ ประมาณองศาประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันไปโขกพอดีครับสำหรับเส้นหนาครับเส้นขาวหนาตัวนี้ครับ ดังนั้น คนที่ตีเส้นนะครับเขาก็จะเห็นว่า มันทะลุ pattern เล็ก ทะลุข้างล่างนี้นะครับ ทะลุตัวนี้ขึ้นไปแต่ว่ามันก็จะไปชนกับ อันนี้ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะชนได้เท่าไหร่ยังไงจะเด้งลงมาหรือยังไง แต่ถ้าทะลุก็ต้องยืนให้ได้นะครับทะลุก็ยืนให้ได้ ทีนี้มันมีอีกสายหนึ่งครับ ก็คือสายเส้น SMA 50 กับ SMA 200 เมื่อเราใส่ SMA 50 กับ 200 เข้าไปเนี่ย มันก็จะเห็นว่า เส้น ตัวราคาเนี่ยครับราคา SET Index เนี่ย มันกำลังขึ้นไปสู้กับ SMA 200 เส้นแดง แบบนี้พอดีครับ เลยได้เป็น
แนวต้านสำคัญ
จิตวิทยาหมู่ขึ้นมาครับว่า
แนวต้านสำคัญ
มันกำลังไปสู้ นี่ครับแบบนี้ครับ ก็คือคนใช้2เครื่องมือ แล้วมันดันไปเจอ อะไรที่ พุ่งกัน
อืม
ก็ต้องสู้กันหน่อยนะครับสำหรับเซตช่วงนี้ แต่อย่างน้อยก็ เราก็ได้อะไรดีๆจากการที่เขาทะลุขึ้นมาปั้ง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 ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นกำไรการคุ้มค่าของการรอคอยนะครับ นี่เลยเป็นที่มาว่าจะมองอะไรต่อก็คือเส้น SMA 200 เนี่ย คือถ้าเซตทะลุอะครับมันก็ไม่ควรจะหลุด SMA 200 ลงมาอีกนะครับ ก็คือดังนั้นถ้าทะลุไปก็ อยู่เหนือเส้น200ก็ได้ครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมพลังอะไรก็ ว่ากันต่อครับ เนื้อหาวันนี้ก่อนที่จะเข้าดูหุ้นก็เป็นประมาณนี้นะครับว่า ผมมองว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเซ็ตเขากำลังสู้กับสองเครื่องมือนี้อยู่นะครับ ก็ได้แก่
เรา
เส้น หนึ่งเส้นแนวต้านนะครับ
แล้วเราควรต้องทำยังไงกรณีแบบเนี้ยกรณีแบบเนี้ยที่มันต่อสู้กันอยู่แล้วยังไม่รู้ผลแพ้ชนะอย่างเงี้ย
แล้วก็สอง ใช่ครับกำลังสู้กันอยู่นะครับ
อืม
จนกว่า จะยืนเหนือเส้น200ได้ครับแล้วก็ อย่าลงมาด้วยนะครับก็ยืนให้ได้ประมาณผมว่าประมาณ8วันตลาดทำการครับ ที่ต้องยืนให้ได้นะครับ
แล้วเราต้องขายก่อนไหม
แต่ตอนนี้ดันมา เอาไม่ครับผมมองว่าถ้ามีแล้วก็ปล่อยไปเพราะว่าเซ็ตมันจะพังก็คือมันจะลงมาหลุดอิชิโมกุไงครับ
อืม อ๋อโอเคยังไม่ได้พังอะไร
อาจจะรันเทนไปก่อนได้
อืมอืมอืม
ครับ ยกเว้นว่าแบบเข้าสั้นๆอย่างนี้นะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่ง แต่ก็ เอาเป็นว่าผมมองว่าอย่าให้กลับเข้ามาในเมฆอะครับ
อืมอืม
นี่ครับเขาอาจจะงอนลงมาได้นะครับแต่ เซตอย่ากลับเข้ามาในเมฆนะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมเรื่อง ตัวทฤษฎีการแบ่งครึ่งครับการแบ่งครึ่งคืออะไร มันจะเกิดแนวรับไงครับเวลาเขาชูดขึ้นมา จากตรงนี้อะครับที่ชูดขึ้นมาแรงๆเนี่ย แท่งเทียนพวกนี้ครับเราเอาเป็นจุดกึ่งกลางได้ด้วย ดังนั้นแนวรับเขาก็คือประมาณนี้นะครับที่เป็นแกลบตรงนี้ครับ1325อะไรแบบนี้ครับอย่ากลับเข้ามา1325มาจากไหนก็คือแท่ง เขียวยาวอะครับเราเอามารวมกัน แล้วก็ผ่าครึ่งอะครับเหมือนทุกทีนะนี่ครับ ผ่าครึ่งดังนั้นมันจะไปเนี่ยถามว่ามัน retest ลงมาได้ไหมได้ครับแต่ ห้ามหลุดครึ่งนะครับ ห้ามหลุดครึ่งหนึ่ง ดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็น11325ครับที่ไม่ควรหลุดลงมานะครับ
อืม
ย่อได้ไหมได้ครับแต่อย่าหลุดลงมาครับเพราะว่าอุตส่าห์ ทำดีมาหลายวันแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวสามารถเข้าสู่การดูหุ้นได้นะครับพี่เปียก
โอเคโอเคงั้นพี่ขอสัก10ตัวนะวันนี้เนาะ
ครับ
เป็นแบงก์กรุงเทพกสิกรไทยไทยพาณิชย์เป็นแบงก์ทั้ง3ตัวเลยครับชุดแรก
สวัสดีครับ เดี๋ยวสักครู่ ได้ครับ กรุงเทพนะฮะ
ครับ
BBL SCB K-Bank โอเค เหมือนเดิมครับเราวิเคราะห์เราดูทั้ง Time Frame Day และ Week นะครับ Day ผมเอาฝั่งซ้าย Week เอาฝั่งขวา BBL BBL ตัวนี้ก็ ถ้า week ยังไม่มีอะไรนะครับยังอยู่ใต้ชิโมกุอยู่ก็ run trend ได้ใน time frame day เอานะครับ ก็เรียกว่าบุญมีเท่าไหร่ก็ run ได้แค่นั้นนะฮะเพราะว่า week เขายังไม่มาช่วย แต่ day ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าก็เป็นขาขึ้น ที่มันกระชากขึ้นมาแรง แล้วก็อย่าให้หลุดตรงไหนนะครับถ้าเขาจะไปต่อเนี่ยก็ ใช้ตัวทฤษฎี gap ตรงเนี้ยครับมาว่าอย่าหลุดนะครับอย่าหลุดตรงกลางตรงนี้ ลงมาพักได้ นี่ครับแต่อย่าหลุดนะครับอย่าหลุด อันนี้BBL นะครับอันนี้ไม่ได้ชี้นำราคาอะไรนะครับอันนี้เรามองแค่เปิดชาร์ตดูแล้วก็ อ่านตามทฤษฎีของชาร์ตนะครับ ส่วนคนที่มีปัจจัยพื้นฐานอะไรเขาก็จะไปซื้อฝั่งปัจจัยพื้นฐานเอานะครับ SCB นะครับ
ครับ SCB
อันนี้ยัง <coughs> ดูกราฟ week ผมว่าภาษีดีกว่า BBL นี่ครับ กราฟ week ขวามือ มันทะลุอิชิโมกุมาแล้วครับ ดังนั้น SCB ตัวนี้ก็ ผมว่าถ้า run trend เนี่ยอย่าให้หลุดขอบอิชิโมกุล่าง ตัวเนี้ยครับ ประมาณ107เฉยๆเนี่ยครับ อย่าหลุดลงมาอีกนะครับ แล้ว ตัว day เนี่ยก็ run trend ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ อย่าหลุด107ลงมานะครับ อันนี้ที่เราวิเคราะห์กันมัน advance หน่อยนะครับ เราเรียกว่า multi time frame analysis นะครับ ตัวนี้ week ก็โอเค โอเคครับตัวต่อไปไม่ทราบเป็น K-Bank ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ K-Bank ก็ กราฟ week ก็ขึ้นมาแล้วครับ ก็โอเคหน่อยครับ แต่ระวัง day นะครับ มันไปไกลนิดนึง ถ้าคนไม่มีเนี่ย ผมว่าไปตามหุ้นที่มันเพิ่งกระชากขึ้นมาดีกว่า อย่างไปตามSCB ผมว่ามันกำลังย่ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ารอหาจังหวะดีๆดีกว่า แต่ K-Bank ถ้าในมุมมองทางเทคนิค analysis นะครับ K-Bank จะขึ้นมาแรงแล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับเราวิเคราะห์ไม่เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานนะครับ อันนี้วิเคราะห์จังหวะว่าอันไหน อาจจะเขย่าน้อยกว่าครับ เดี๋ยวเชิญตัวต่อไปได้เลยครับ
JMT JMart Com7 ครับ
ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมได้ยินแต่ JMart กับ Com7 เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก่อน JMart เดี๋ยวค่อยอีกทีนะครับ อันนี้ JMart ครับ JMart เนี่ย ถ้ามุมมองของกราฟ week ก็ยังไม่ผ่านอิชิโมกุนะครับ ดังนั้นที่เห็นนี่ก็คือ ใช้กราฟ day run ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นบุญมีแค่ไหน ก็ได้ตามนั้นนะครับ run ไปเรื่อยๆ ยกเว้นว่าถ้าจะชนะเนี่ย ผมแนะนำให้ดูกราฟ week ประกอบไปด้วยนะครับว่า มันจะเข้ามาในอิชิโมกุเมื่อไหร่ ผมก็มองว่า อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียว นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเขาพุ่งไปแล้วเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่เหนืออิชิโมกุมาแล้วนะครับ จุดเข้ามันก็จะอยู่แถวนี้ ดังนั้นช่วงนี้ที่ประกอบไปด้วยเซตมันขึ้นไปสู้กับ SMA 200 เนี่ย เผื่อมันจะย่อเผื่อมันอะไรเนี่ย เหมือนเดิมครับแท่งเทียนสูงๆนะครับ ตรงนี้ ผ่ากลางเลยครับ ผ่ากลาง ก็ย่อตามมารยาทอะไรได้ครับ แต่อย่าหลุดตรงกลางนี้นะครับสำหรับเจมัดถ้าจะไปต่อนะครับ อีกตัวหนึ่งคอมเซเว่น
ครับ
อันนี้กระโดดไกลเลยครับ แล้วก็มีลุ้นจะเข้าไปในเมฆด้วยนะครับ ก็สัญญาณดีแล้วครับตัวนี้ ถ้าเข้าไปได้นี่จะดีมากนะครับ และอยากให้เห็นก็คือเข้าไปแล้วก็ทะลุเมฆแบบนี้นะครับ ถ้าทำได้ ดังนั้นตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัวคอมเซเว่นครับ เพราะว่ากราฟ day มันพุ่งขึ้นมาแล้ว หรือถ้าใครยังไม่มีนะครับ ต้องการเข้าแต่ว่าก็ตามการพิจารณาของท่านนะครับ เดี๋ยวลองมาดูผมเห็น pattern บางอย่างในนี้นะครับ สั้นๆก่อน เหมือนจะเจอพวก cup with handle หรือว่าอะไรแนวๆนี้นะฮะ
อืม
ดังนั้นก็ผมมองว่าเอาตอนที่เขาก่อนหลุดลงมาครับ ตรงนี้ครับ ก็ขึ้นให้มันสุดๆ แล้วก็ทะลุราคาตรงเนินนี้ก็ได้ครับ คนที่จะใช้ระดับกราฟ week ในการเข้านะครับ มันจะเป็นการทะลุอิชิโมกุแล้วก็เข้าไปที่ราคาประมาณ 28 นะครับ ตัว price pattern ตัวนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะไปถึงแน่นอนนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้พูดในเชิงของการรอคอยแล้วก็การทะลุ price pattern นะครับ ขึ้นไป ถึงไม่ถึงไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเป็น trend following แต่ว่าเราเจอ price pattern ตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนคนที่เป็นกราฟ day เนี่ยก็จะเห็นว่ามันไปตามท้องเรื่องมาแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ทราบมีตัวไหนอีกนะครับพี่เปียก
อีก 3ตัวนะครับ คือ Gulf Advance แล้วก็ InTouch ครับ แล้วก็จบแล้วครับ
ครับผมกับนะครับกับ อันนี้ไป <laughs> แล้วฮะ กราฟ Advance นะครับ พอดีวันนี้เสียงจะกระตุกเบาหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ กราฟก็มาแล้วครับทะลุแล้วครับ แล้วก็ทุนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ พวกที่กราฟ day มันบินแล้วเนี่ย ผมว่า คนรอต้องรอในกราฟ week แล้วก็หาจุดทะลุดีกว่านะครับ คือ day เขาบินไปแล้ว อันนี้ก็ทะลุไปแล้วครับ ตัวนี้ผมว่าจะ follow ยากหน่อย ยกเว้นถ้าใครจะ follow ก็อย่าให้หลุดเมฆอิชิโมกุลงมานะครับ ท่านต้องใช้ อิชิโมกุใน time frame week เอานะครับ ในการ run trend ก็คือเข้ามาแล้วก็เด้งได้แล้วก็ ไปต่อนะครับ ระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัวกราฟอันนี้พูดในเชิงปัจจัยเทคนิคนะครับ ถ้าสมมุติเขาย่อลงมาแต่ปัจจัยพื้นฐานอะไรเขาก็ซื้อตามปัจจัยพื้นฐานกันอยู่แล้ว โอเคครับAdvanced InTouch นะฮะ
ครับแล้วก็จบนะครับ
อันนี้ก็ไปของเขาแล้วครับ อันนี้ขึ้นสูงแล้วนะครับ เหมาะกับคน run trend ที่อยู่ข้างล่างครับสองพวกนี้ ตัวนี้ไปค่อนข้างสูงแล้วครับ ถ้าใครจะตามจริงๆ ผมว่า ก็ต้อง stop ตามเส้นนี้นะครับ มันได้เท่านี้ครับ เพราะว่ามันขึ้นสูงแล้ว ผมเกรงว่ามันจะต่อให้ขึ้นต่อ มันก็จะสะบัดไปเรื่อยๆนะครับ คนที่สบายใจคือคนที่กราฟ week ซื้อประมาณเนี้ยครับ220อะไรพวกนี้ที่มันทะลุอิชิโมกุมาใหม่ๆ นี่ครับ แถวๆนี้นะครับ ที่เพิ่งทะลุขึ้นมา ดังนั้นตัวนี้ คือบินแล้วนะครับ ระวังสะบัดนะครับ ต่อมาก็ InTouch ครับ อันนี้ก็ไปแล้วเหมือนกันครับ คล้ายๆกับ Advance เลยครับ คือหุ้นที่เขาพุ่งแรงอะครับ ต่อให้เขาพุ่งต่อเนี่ย มันจะสะบัดนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ถ้าใครจะเข้าด้วยพื้นฐานก็เป็นการวิเคราะห์ด้วยพื้นฐานนะฮะ แต่ว่าถ้ากราฟเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าความถ่าง สังเกตตรงนี้ครับ คือ stop มันลึกครับ stop มันลึกต้องระวังนิดนึงสำหรับตัว InTouch ครับ ถามว่าไปต่อได้ไหมได้ แต่ถ้าย่อมาแล้ว เรียกว่ามัน ความสูญเสียที่เราจะ stop 10%เนี่ย ผมว่ามันเกินนั้น ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าการใช้อิชิโมกุมันทำให้เราเห็นต้นทุนของคน run trend ว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ 72 73 75 อะไรแบบนี้นะครับ ที่เขา run trend กันขึ้นไป ครับเดี๋ยวเชิญตัวต่อไปได้เลยครับพี่เปียก
เอาละครับเอารบกวนแค่นี้ครับจะได้พักผ่อนครับ
อ๋อครับครับพี่เปียก
ครับผมครับผม
ได้ครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับ
เออเหนื่อยเหนื่อยพักผ่อนแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาต stop share นะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่เปียกครับ
ขอบคุณมากครับ นอนหลับพักผ่อนให้สบายครับเจอกันนอนยาวๆเลยเนาะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ